ค่ะก็มาพอกันอีกแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง กับป้าควรคนรักเกษตรมื้อนี้ป้าควรสิพาไปเบิ่งบักพริกเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกที่ป้าควรได้แต่งสาวให้เขาแล้วเนาะพี่น้องตัดแต่งกิ่งแล้ว มันเป็นลักษณะแบบใด ป้าควรก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ยังบ่ทันฮู้เนาะพี่น้องว่าต้นมันทรุดโทรมแล้วมันเฒ่าแล้วเฮาต้องเฮ็ดจังไดแน่ๆป้าควรก็ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะตัดแต่งกิ่ง กลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆป้าควรได้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้ายังบ่ทันเคยได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ป้าควรก็สิพามาอัปเดตเบิ่ง ว่ามันไปถึงถึงไหนแล้ว ที่ป้าควรได้เฮ็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะ กลับมาเมืองกันเลยค่ะพี่น้อง สำหรับต้นนี้เนาะพี่น้อง เอาเข้ามาไกลเบิ่ง
มันไกลแล้ว
สำหรับต้นนี้พี่น้องป้าควรก็ได้แต่งกิ่งลงคลิปก่อนหน้านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ออกดอก ออกหน่วยให้ห้าบักยางดกพี่น้อง บำรุง ตัดแกงกิ่งแล้วเฮาก็บำรุง ให้ให้พุนให้หยังเขาเนาะพี่น้อง เอาดินผสมขลุกกับพุนแล้วก็มากบขึ้นอีกเนาะพี่น้องดินเขาเขาเบิดบอกยังไง ปุ๋ยเขาเมด เฮาก็มาแต่งแต่งให้เขาใหม่คือแต่งสาวให้เขาแล้วก็ มันจังค่อยสิได้กินด้นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาทำสาวให้เขา นี่เขาออกดอกบักยางงามเลยพี่น้อง เขาก็สิได้ออกดอกออกผลให้เฮาได้กินตลอดเนาะพี่น้องได้กินยาวนาน คันเฮาบ่แต่งเขาก็สิทรุดโทรม ขึ้นไปไปเรื่อยๆก็สิบ่มีหน่วยมีผลมากะในที่สุดก็ต้องตายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้มาบำรุงมาแต่งให้เขา ให้เขาได้ ให้เฮาได้กินตลอดเนาะพี่น้องเนาะกับมันดูแลเขาก็คือจังคนเฮานี่แหละพี่น้องเฮากับมันแต่งมันหยังมันก็ดูดี พืชผักคือกันพี่น้องพืชผักกะกับชีวิตคนมันกะคือกันพี่น้อง เฮากับมาตกแต่งมาอันนี้เขาให้ปุ๋ยให้หยังเขาบำรุง ป้าควรกะได้ ฉีดเลี้ยงดอกด้วย ไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้องผสมกับนมสด ป้าควรก็ฉีดบำรุง มันก็จังได้ดอกดกดอกงามเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้อง ดอกออกยางหลายพี่น้อง หน่วยก็หลายเฮาก็ได้สิได้กินไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็มาเฮ็ดลองมึงสูตรป้าควรมึงเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลรักษา ยามเขาสุดโทรมมาเฮาก็ตัดแต่งกิ่งให้ปุ๋ยให้น้ำเขาเขาก็สิได้งอกงามตัวนี้ก็บ่ทันด้นปานใดพี่น้องเพิ่งได้เห็นลงคลิปไปวัง บ่ทันด้นปานใดดอก นี่หน่วยเขาก็ออกหลายละดอกเขาก็ออกเต็ม เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นใบกะเพรา ตัดกินตลอดพี่น้องคันเขาออกดอกออกหยังเขาก็ตัด ตัดดอกตัดหยังเขาออกนำ เขาก็จังสิได้แตกแขนงออกมาหลายๆให้เฮาได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มันแตงมันหยังจังสิล่ะพี่น้อง ก็ให้ฮอร์โมนให้หยังเขาเรื่อยๆเฮาก็สิได้กินตลอด เบิ่งคะแนนบักพริกดอกพี่น้องเอ้ย ยางดกเลย นี่ต้นนี้ก็กำลังออกดอกพี่น้อง นี่ ที่ป้าควรได้ตัดแต่งให้เขาไว้ บำรุงตัดแต่งกิ่งเขา ดอกกำลังออกเขา กำลังงามพี่น้อง เขาก็ต้อง ดูแลเขาจังสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันจังค่อยสิได้กินด้นๆตัวนี้เดียวเดียวก็งามหน่วยดกพี่น้องกับบำรุงฉีดฮอร์โมนฮอหยังให้เขา เขาก็ใส่น้ำปุ๋ยหมักปุ๋ยหยัง หดให้เขาเนาะพี่น้อง ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวก็เขาก็ผสมน้ำหด หดทางดินก็ได้พี่น้อง ฉีดทางใบก็ได้ <coughs> เวลาเขามีดอกมีหยังอย่างสี่เขาก็เล็งหน่วยเล็งดอกเขา ฉีดให้เขาขั้วเหนียวบ่รุดร่วง ขั้วเหนียว มันก็บ่รุดร่วงเนาะพี่น้อง มันก็สิได้เป็นหน่วยดกๆอันนี้ก็พระควรแต่ตัดแต่งกิ่งไว้วางลงคลิปวางก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง กำลังแท่งดอกขึ้นมายางงามยอด ดวกขึ้นพี่น้อง เขาก็บำรุงผลบำรุงปุ๋ยเขาเขาก็สิได้งามลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเห็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ดูแลรักษาเขาเขาเลยถอดยอดถอดยางออกมา เป็นหน่วยเป็นดอกให้เขาได้กิน ไปด้นๆเนาะพี่น้องเนาะ มะเขือเทศ เมื่อนั้นแต่งกิ่ง มะเขือเทศ ก็ได้ออกหน่วยออกหยังพี่น้องก็ได้เก็บกินเรื่อยๆ ตัวนี้ก็อายุด้นแห้งแล้วพี่น้อง กินยาวนานอีหลี ตั้งแต่ปลูกมานี่ด้นแห้ง เขาก็มันดูแลมันเบิ่งมัน กี่ไรเขาก็ตัดใบตัดหยังมันออกพี่น้องเอ้ย จังสีเขาก็มันดูแล เบิ่งเขาเรื่อยๆให้ปุ๋ยให้น้ำเขา ให้สม่ำเสมอเขาก็สิได้งามมาให้เขาได้กินเนาะพี่น้องเนาะ มะเขือเทศ สำหรับต้นนี้เนาะพี่น้อง สุดโทรมแบบนี้ อันนี้คือป้าควรยังบ่ทันได้แต่งบ่ทันได้เห็นหยังพี่น้อง นี่ เขาโทรมลักษณะนี้แม่นบ่ เขาก็มาตัดแต่งกิ่งเขาออกเนาะบ่ต้องเสียดายเด้อพี่น้องดอกหยังนี่เขาเดี๋ยวเขาก็ออกมาใหม่ เขาก็ตัดแต่ง ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยให้เขาใหม่ นี่ อันนี้ก็มันก็ด้นละพี่น้องนี่เห็นหากเห็นโคนละนี่บ่ทันได้ทายกระถาง เขาก็ต้องมาทายกระถางใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอากระถางมาใส่ใหม่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เขาก็เอากระถางมาใส่ใหม่ เขาก็บำรุงเขาใหม่ข้างล่างใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยให้เขา อันนี้ก็ด้นป้าควรบ่ได้เบิ่งจักเทื่อตัวนี้ นี่ เขาก็เบิ่งให้เขาแล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้เขาด้วยพี่น้อง ตัดแต่งกิ่งเฮาก็ ดูแลเอาปุ๋ยน้ำปุ๋ยหนัง ให้ทางทางดินพี่น้องก่อน เวลาเขา ถอดหยอดถอดหยังออกเฮาจังค่อยฉีดบำรุงทางใบ เฮาจังค่อยฉีดบำรุงทางใบเวลาออกดอกออกหยังเฮาก็เลี้ยงหน่วยเลี้ยงดอกให้เขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็มาตัดออกพี่น้อง บ่ต้องเสียดายดอกเดี๋ยวเขาก็เกิดมาให้เฮาใหม่ไปกินใหม่พี่น้อง ไก่เหยียบหักหมด แล้วก็ตัด แต่งกิ่งให้เขาขึ้นมาใหม่ แล้วก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย คันเฮาดูแลได้ดีๆนี่ก็ได้กินด้นพี่น้องเอ้ย ต้นสองต้นเฮาก็กินบ่หมด ระยะแรกๆเฮาก็บำรุงใหม่ๆเฮาก็ เอาปุ๋ยน้ำเศร้าเขาก็ได้พี่น้องน้ำล้างเขาเฮานี่มาหดให้เขาเลี้ยงใบ เฮาก็มาพรวนดิน ใส่กระถางใหม่ หดน้ำเปล่าก่อนระยะที่เฮาเปลี่ยนกระถาง เฮาหดน้ำเปล่าก่อนจักประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง พอเขา แข็งแรงโตเขาขึ้นแล้ว เฮาก็จังค่อยเอาน้ำเศร้าเขา เอาน้ำเศร้าเขาที่เฮาหุงเขาแล้วเฮาก็เอามาผสมน้ำเฮาก็หด หดก่อนจักสองสามมือหดเทื่อหนึ่งสองสามมือหดเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องให้เขาได้ ได้เลี้ยงทางใบพี่น้องให้ใบเขาได้ ขึ้นมาก่อนเฮาจังค่อยเลี้ยงปุ๋ยอย่างอื่น สำหรับเฮาตัดแต่งกิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ต้นหนึ่งป้าควรตัด เมื่อนั้น นี่ก็ต้นหนึ่ง กำลังแตกกิ่งแตกแขนงพี่น้อง ทำสาวให้เขาลักษณะนี้ล่ะ ต้นนี้ขันเปลี่ยนกระถางใหม่แห้งดีแห้งเพราะมันหน่อยเนาะพี่น้องมันกินอาหารได้น้อย ถ้าเราเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เขาก็สิได้กินอาหารหลายเขาก็สิได้เจริญเติบโตกว่านี้เนาะพี่น้อง ผักขะแยงที่ป้าควรปลูกมื้อนั้นเกิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้ที่ซื้อมาจากตลาด ปลูกก็เกิด นี่ เกิดแล้วพี่น้อง เราก็ดูแลเขาไปหยืดยาว แต่กินด้นพี่น้อง ต้นปุ่นกระถางที่ป้าควรกินประจำปลูกประจำพี่น้อง งาม ผักขะแยง หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแรงคำลงมาคือเขาว่าพี่น้องยามแรงมาดอกบานสะพังงาม ผักขะแยง หอม หอมดอกผักขะแยงเพียงเพิ่นหลองเนาะพี่น้องเนาะ เกิดพี่น้อง ซื้อมาจากตลาดก็เกิดนี่ป้าควรเกิดปลูกเกิดรอดตลอดพี่น้อง